ฮัลโหลสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กับผมไซตามะเช่นเดิม เพิ่มเติมคือถอดชุดสูทออกนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครระดับ SSR ตัวละครระดับ SSR ตัวที่ สาม นั่นก็คือโกเค็ทสึ สีดาวเหลือง ชุดเซ็ตสายต่อสู้ทีมปีศาจจุดเด่นโจมตีหนักหน่วงทั้งหมด damage ต้านทาน ตอนนี้นะครับเขามีพลังรบอยู่ที่ สองล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เราจะต้องนำเขาไปที่ศูนย์กลางฝึกฝนนะครับ เพื่อที่จะทำให้เขาเป็นเลเวล หนึ่งร้อยสิบเก้า โกเค็ทสึ SSR ตอนนี้นะครับเขาเปลี่ยนเป็นเลเวล หนึ่งร้อยสิบเก้า เรียบร้อยแล้วพลังรบของเขาเพิ่มมาเป็น สองล้านหกแสนเจ็ดหมื่นสองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด แต่ว่ายังไม่มีอุปกรณ์และการ์ด buff เหมือนเดิมนะครับ ฉะนั้นเราต้องอัญเชิญมาใส่นะครับ ตอนนี้นะครับเราได้ทำการอัญเชิญมาใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเหลือการ์ด buff นะครับ ต้องทำการใส่การ์ด buff นะครับ เป็นการ์ด buff สายปีศาจ เป็นการ์ด buff โจมตีนะครับ โจมตี ห้า แถว ใส่มา โอเค ต่อไปนะครับ เป็นการ์ด buff สายต่อสู้ เน้นพลังโจมตี โจมตี สอง แถว อัตรา critical สอง แถว ลดป้องกัน หนึ่ง แถว การ์ด buff มังกร เน้นเป็นพลังโจมตี อัตรา damage สอง แถว พลังโจมตี สอง แถว อัตราลด damage หนึ่ง แถว ตอนนี้นะครับ พลังรบของเขาเพิ่มเป็น สี่ล้านสามแสนสี่หมื่นหกพันสองร้อยยี่สิบแปด พลังโจมตีอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสี่พันห้าร้อยสี่สิบแปด เลือด สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าร้อยสิบเอ็ด เดี๋ยวเรามาดู skill กันหน่อยนะครับ skill ที่ หนึ่ง มีชื่อว่าโจมตีโกเค็ทสึไม่ใช้พลังงานนะครับ เพราะว่าเป็น skill ที่ หนึ่ง โจมตีต่อเป้าหมายรายเดี่ยวสร้างพลังโจมตี หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage บวก สี่หมื่นแปดพันสองร้อยเก้าสิบห้า จุด และมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะสร้าง damage ให้กับเป้าหมาย เมื่อถูกโจมตี damage ภายในของพลังโจมตีโกเค็ทสึจะเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เอฟเฟกจะหายไปเมื่อใช้งาน เนื่องจากว่า skill ธรรมดาของโกเค็ทสึเป็นติดกระดูกเหลืองนะครับ เขาก็เลยว่าเมื่อเราทำการโจมตีไปแล้ว กระดูกเหลืองก็จะหายไปนะครับ ไม่ได้ติดแบบคงทนเหมือนกระดูกสีแดงนะครับ ต่อไปนะครับ skill ultimate หมัดโกเค็ทสึใช้พลังงาน สอง ลูกไฟทำให้เป้าหมายทั้งหมดอะไรเนี่ย <laughs> สาม เกิด damage หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์พลังโจมตีบวก สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบสอง จุด ต่อเนื่องขณะเดียวกันก็ฟื้นฟูพลังชีวิตตนเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่า เอช พี สูงสุดทำไมเลข สาม ตรงนี้ก็คือ สาม เกิดมีความหมายว่าอะไรหรือเปล่า หรือว่าเขาใส่มาผิดหรือเปล่าครับ เป้าหมายทั้งหมด สาม เกิด ผมคิดว่าเขาน่าจะเผลอใส่เลข สาม มาหรือเปล่า น่าจะเป็นทำให้เป้าหมายทั้งหมดเกิด damage หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์พลังโจมตี skill passive นะครับ นักบวชในตำนาน ตนเองได้รับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ลด damage ที่ไม่ใช่ critical การลด damage รวมถึง damage ทุกประเภท เอฟเฟกต์นี้กับว่องไวจะมีผลเพียงอย่างใดอย่างหนึ่ง เมื่อเปิดฉากมอบอัตรารักษาและอัตราโรคคุ้มกัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ให้กับตนเองและเพื่อนในทีมต่อเนื่อง สอง รอบ เพิ่มค่า เอช พี ถาวรให้กับตนเองบวก สองแสนแปดหมื่นเก้าพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด จุด ปลดล็อกขีดจำกัด ห้า ดาวจะเพิ่มแกร่งเอฟเฟกต์ passive จากที่อ่านบริเวณตรงนี้นะครับเขาบอกว่าจะมอบอัตรารักษาและโรคคุ้มกันให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ให้ตัวเองและเพื่อนในทีม แต่เขาไม่ได้บอกนะครับว่าเกิดแบบแถวแนวตั้งแนวนอน หรือว่าเกิดทั้งทีมนะครับ ฉะนั้นเราต้องไปดูนะครับว่ามัน buff ให้ใครบ้างนะครับ แต่ถ้าเราอัพเป็น ห้า ดาวเหลืองนะครับ ตนเองได้รับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ลด damage ที่ไม่ใช่ critical และการลด damage รวมถึง damage ทุกประเภท เอฟเฟกต์นี้กับว่องไวจะมีผลเพียงอย่างใดอย่างหนึ่ง เมื่อเปิดฉากมอบอัตรารักษาและโล่คุ้มกัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ให้กับตนเอง และเพื่อนในทีมต่อเนื่อง สอง รอบ เพิ่มค่า เอช พี ถาวรให้กับตนเองบวก ยี่สิบ จุด ก็บริเวณตรงนี้เขาได้รับเพิ่มขึ้นมาเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ จาก สามสิบเปอร์เซ็นต์กับมอบให้เพื่อนในทีมจาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ทีมที่เราจะจัดใช้นะครับ เราก็จะจัดใช้ไปประมาณนี้นะครับ เพื่อที่จะดู damage ด้วยว่า damage แรงหรือเปล่า แล้วก็ทดสอบไปด้วยว่าเอฟเฟกต์ passive เขาติดจริงหรือเปล่านะครับ ตัวที่ได้โจมตีก่อนนะครับนั่นก็คือเกรุกระชุบฝั่งเรานั่นเอง ultimate มาเลย ตูมเก้าล้านสองแสน ถ้าสมมติว่ามีเสียงหมาเห่าหรือว่าเสียงบีบแตรก็ขออภัยด้วยนะครับ ช่วงนี้รู้สึกว่าข้างบ้านเขาเอาหมามาเลี้ยงนะครับ ก็เลยเป็นเสียงดังๆนิดนึงนะครับมูเมงไรเดอร์คำรามยุติธรรมใส่โกเคสึ โซนิกเขา ulti มาใส่โกเคสึแล้วนะครับ ตุบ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 อ่าเดี๋ยวนะครับ เราลืมอะไรหรือเปล่า เราลืมดูนะครับว่าโกเคสึเรา buff โล่ให้ใครบ้างนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็น buff ของเกโลเกโลนะครับ เพิ่มค่า เอช พี สูงสุด เรามาดูกันว่าโกเฮสึมี buff อะไรบ้าง มี buff นี่นะครับ มีเพิ่มค่า เอช พี สูงสุด มีอัตราการรักษาเพิ่มขึ้น อัตราโล่คุ้มกันเพิ่มขึ้น แล้วก็ความเร็วเพิ่มขึ้นนะครับ ความเร็วมาจากโมเมงไรเดอร์นะครับ ส่วนอัตรารักษานะครับ กับโล่คุ้มกันนะครับ น่าจะมาจากตัวเขาเองนะครับ ตัวที่ได้นะครับ นั่นก็คือโบลอสของเราแล้วก็หมาเฝ้าบ้านนะครับ มาดูกันว่าเขาจะเพิ่มอัตราโล่คุ้มกันกับอัตรารักษาเพิ่มขึ้นจริงหรือเปล่านะครับหมาตีธรรมดาใส่ด้วง โอเคโบลอสต่อยธรรมดาใส่ด้วง ตุบๆทัสึมากิเขาตีมา
不愉快。消えて。
ตูม โอเคโกฮิสึเรา ulti ช้าๆนะครับหมัดโกฮิสึใช้พลังงานสองลูกไฟ ตูมฮิวไหม โอเคโกฮิสึฮิวนะครับ แล้วเพื่อนเขาล่ะ เออ ไหน ทำไมเงียบ <laughs> เหมือนเพื่อนเราจะไม่ฮิวหรือเปล่า หรือว่าฮิวจากตัวเองนะครับ ผมคิดว่าน่าจะฮิวจากตัวของเขาเองนะครับ แค่เพิ่มอัตราการรักษานะครับ ถ้าเรามี skill รักษานะครับ ก็จะทำให้เรารักษาได้แรงขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดู skill ธรรมดาของโกเคสึนะครับ ชื่อโกเคสึว่าโจมตีโกเคสึบริเวณนี้เขาจะเป็นรูปเท้านะครับ แปลว่าเขาต้องเอาเท้าเหยียบนะครับ โจมตีใส่ด้วงนะครับ ช้าๆเพื่อน นี่ก้าวขาขวาขึ้นนะครับ แล้วก็เหยียบลงมา โอเค ตอนนี้นะครับเราต้องมาเปลี่ยนเขาเป็น core level สองของเกโลเกโลนะครับ อย่าลืมนะครับ passive ของโกเฮสึต้องเอาเขาวางไว้ที่ตรงกลางหรือบริเวณที่ อยากจะ buff ให้ตัวบางๆนะครับ เพื่อที่จะให้เอฟเฟกต์ passive เขาทำงานนะครับ passive ของเขาจะ buff ให้แค่คนที่อยู่บริเวณรอบๆเขานะครับ หรือว่าเป็นรูปบวกนะครับ เนี่ยเป็นรูปบวกนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเกดูกันชุบได้ buff ด้วยหรือเปล่า โอเค เราเข้ามาสู่การต่อสู้แล้วนะครับ เรามาดูสถานะหน่อยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมเห็นบริเวณตรงนี้ใช่ไหมครับ สรุปก็คือโกเฮสึจะ buff ให้แต่เฉพาะตัวละครฝั่งเราที่อยู่ใกล้ๆโกเฮสึของเรา ก็จะ buff ให้นะครับ ก็คือ สาม ตัวนี้นะครับ เกริวกันชุบ เกโลเกโล แล้วก็โบลอสนะครับ มาได้เวลา ultimate เกริวกันชุบ ขึ้นพลังจิตแรงโน้มถ่วงตูมสิบล้านรอบที่แล้วนะครับโกเค็ทสึเรา ulti ไปสิบห้าล้านสองแสนเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ารอบนี้จะเพิ่มเป็นเท่าไหร่ หมาตีธรรมดาใส่ด้วงแปะโบลอสต่อยธรรมดาใส่ด้วง ตุบๆได้อยู่ได้อยู่
不愉快消えて。
ทัศมากิเขา ulti มาสี่ล้านหกไหนดูซิรอบที่แล้ว ulti สิบห้าล้านสองแสนนะครับรอบนี้จะ ulti เท่าไหร่ ulti ไปเลยดูหมัดเขานะครับเขามาเขามีพลังออกมาจากหมัดตูม สิบห้าล้านแปดแสนก็เพิ่มไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเพิ่มนิดเดียว โอเคก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับเรามาดูเขาหน่อยนะครับว่าเขามีอะไรจะฝากไว้หรือเปล่า แม้เป็นมนุษย์ที่ไร้ความสามารถเหนือขั้น แค่กลายเป็นปีศาจก็จะทำลายปราการสูงนั้นได้อืมเพราะว่าโกเค็ทสึตอนเขามานะครับเขามาแจกเหมือนเป็นหัวใจปีศาจนะครับให้เรากินเขาเรียกว่าอะไรนะผลปีศาจใช่ไหมพอเรากินเราก็จะได้พลังของปีศาจมานะครับแล้วก็มีสุ่มด้วยนะถ้าได้อันดีก็ได้พลังโหดนะครับถ้าได้อันไม่ดีก็เป็นปีศาจธรรมดาธรรมดานะครับแค่นี้เหรอวันนี้ฉันไม่ได้มาเพื่อเข็นฆ่าอืมเขาฝากไว้สองประโยคนะครับ โอเค บริเวณแขนเขาก็มีหนามนะครับเวลานอนพลิกตัวแบบหนามที่อยู่ไหล่เนี่ยไม่ทิ่มตาเหรอแล้วตาเขาก็มีไฟด้วยนะครับยังกับใครมีจุดไฟที่ตาเขาบริเวณปากแล้วก็คางคอเขานะครับเป็นสีดำนะครับแต่ว่าเขาต้องไปต่อสู้กับใครมาที่ใช้ดาบนะครับเล็บก็ยาวอย่าลืมไปตัดนะเพื่อน เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ